สักคิ้วโหงวเฮ้งเปลี่ยนชีวิตโดย Song Pee Nong Beauty Center การันตีซินแสอาจารย์พี่หนูแหม่ม ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับสถาบันสักคิ้ว Song Pee Nong Beauty Center ที่บริหารงานโดยอาจารย์พี่หนูแหม่ม คุณเยาวมานทองใบใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การสักคิ้วโหงวเฮ้งเชิงลึก แก้คิ้ว ลบคิ้ว สักปากแก้ปากคล้ำ สักไรผม สักตอผม ต่อขนตาที่คร่ำหวอดในวงการสักคิ้วกว่า 30 ปี ล่าสุดเปิดบ้านต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชน พร้อมไขความลับสู่ความงามคัมภีร์แห่งศาสตร์มูเตลู มนตราแห่งความงามและเปิดคลาสสอนแบบเต็มรูปแบบเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่กำลังมองหาอาชีพเสริม อยากมีวิชาติดตัวเพื่อต่อยอดในการสร้างรายได้ เปิดรับสมัครเรียนทุกวันสอนแบบตัวต่อตัวหรือรอบเรียนแบบกลุ่ม
ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์พี่หนุ่มแหม่มค่ะ เจ้าของสถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พี่ไก่ค่ะ ผู้สอนของสถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พี่ขนุนค่ะ สถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปเป็น10กว่าปีอันนี้คือพี่สาวนะคะที่ว่าในชื่อของ
ค่ะ
Song Pee Nong Beauty Center ก็คือเป็นชื่อของอาจารย์พี่หนุ่มแหม่มกับอาจารย์พี่ไก่
ค่ะ
ตั้งมาเป็น Song Pee Nong นะคะเราทำในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมความงามค่ะเราก็ต่อยอดในช่วงของที่งานคิ้วเข้ามาแรกๆเลยนะคะเราก็มีโอกาสได้ เรียนศึกษาทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะเพื่อนำมาต่อยอดในเรื่องของงานสักแล้วก็งานสอนด้วยค่ะ ถ้าจุดเด่นของเรานะคะเราจะเน้นในเรื่องของการออกแบบให้ได้โหงวเฮ้งซึ่งโหงวเฮ้งเนี่ยมันจะออกแบบตามรูปหน้าของลูกค้าแล้วก็เขาเรียกว่าให้เกิดความสมดุลกันก็คือคิ้วที่เป็นในส่วนของมงกุฎของหน้าถูกไหมคะทำให้เกิดการ balance ระหว่างในส่วนของตาจมูกปากและก็ช่วงหูสองข้างเพราะว่าอวัยวะทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แต่เราสามารถจัดคิ้วให้ได้ความสมดุลได้ทั้งหมดเลยก็มีทั้งที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ที่ในไทยด้วยค่ะทางในไทยก็เรียนศาสตร์ของโหงวเฮ้งแล้วก็ในเรื่องของเชิงลึกอันนี้เราเรียนเยอะมากเลยค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมากเลยค่ะบางท่านเนี่ยสักคิ้วไปแล้วสักคิ้วไม่เท่ากันในความรู้สึกส่วนตัวก็คือว่าอุ๊ยทำไมสักไปแล้วรู้สึกว่า ไม่ดีเลยทำอะไรก็ติดขัดมันก็มีเกิดการที่ว่ามาให้ทางเราแก้ให้เราก็จะวิเคราะห์จากรูปหน้าว่าเราจะออกแบบตรงทิศทางส่วนไหนเพื่อให้โหงวเฮ้งที่เสียกลับมาให้มันดีขึ้นค่ะปีหน้านะคะหรือว่าตอนนี้ที่เขาเรียกว่ายุค9แล้วถ้าคนที่อยู่สายมูเตลูจะต้องทราบยุค9ก็คือเป็นในส่วนของเรื่องของดวงดาวด้วยนะคะเราเอามาประมวลกันไม่ว่าจะเป็นในศาสตร์ของเรื่องของการออกแบบในเรื่องของตัวเลขนะคะซึ่งเราเพิ่งไป ไปเพิ่มเติมนะคะที่เราเริ่มไปเรียนเรื่องศาสตร์ของตัวเลขเข้ามาแล้วก็ในส่วนของจะมีในเรื่องของลายมือด้วยนะคะก็เหมือนเขาเรียกว่าเอาศาสตร์ผสมผสานกันเข้ามาเพื่อมาช่วยในเรื่องของการออกแบบทั้งหมดทำให้งานนะคะออกมาแล้วเป็นรูปแบบที่เด่นชัดขึ้นคือเขาเรียกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยชัดเจน
การออกแบบนะคะก็จะมีทรงแต่ละทรงไม่เหมือนกันนะคะเพราะรูปหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมคะมีรูปหน้า รูปหน้าผอมรูปหน้าอ้วนรูปหน้ารูปไข่นะคะเราก็จะต้องออกแบบไปตามทรงรูปหน้าด้วยแล้วก็ดูโหงวเฮ้งค่ะ มีค่ะบางคนนี่เจอแบบจะเจอแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็มีได้โชคได้ลาภนะคะได้เรื่องการงานการเงินความรักแต่ละคนต่างกันนะคะแต่ก็จะกลับมาบอกค่ะ
คือที่หลักๆเลยเนี่ยของที่สถาบันเนี่ยอาจารย์จะดูแลค่อนข้างคือครอบคลุมก็คือจะเป็นผู้สอนเป็นเมนหลักแล้วก็จะมีอาจารย์พี่ขนุนเนี่ยช่วยอยู่ตลอดจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งมันเนี้ยท่านไม่ได้สะดวกมานะคะก็คืองานที่สอนเนี่ยคือก็สอนตั้งแต่งานเริ่มต้นก็คือจะมีรูปแบบทรงคิ้วต่างๆให้ลูกศิษย์แล้วก็จะมี การสอบที่สอบนี่คือเราจะใช้หุ่นจริงนะคะในการสอบทำลูกศิษย์มั่นใจในการสอบมากขึ้น
ค่ะของเรานะคะสีของเราเป็นสีอย่างดีนะคะสีออร์แกนิกค่ะ
สี
คนท้องคนอะไรก็สามารถทำได้นะคะสีของเราเป็นสีนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยค่ะอ๋อไม่เจ็บค่ะแล้ว มี
เรามีตัวครีมช่วยค่ะ
ใช่ตัวครีมช่วย
มีผลิตภัณฑ์ช่วยให้ผิวเนี่ยไม่เจ็บแล้วกันค่ะพูดง่ายๆไม่เจ็บแน่นอน
มีครีมช่วยทา ถ้าคลาสเรียนของที่นี่นะคะเราจะสอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะหมายความว่าคนที่ไม่เคยรู้ในเรื่องของงานศิลปะเพราะว่าบางท่านจะกลัวว่าเอ๊ะมาเรียนสักคิ้วจะต้อง เป็นศิลปะไหมแต่ว่าไม่ต้องค่ะเพราะเราสอนตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานไม่มีเรื่องของงานศิลปะให้ในเรื่องของการออกแบบนะคะตั้งแต่พื้นฐานในเรื่องของการออกแบบนะคะการไล่สีการใช้เครื่องมือขอโทษค่ะการใช้เครื่องมือนะคะอุปกรณ์ทั้งหมดเลยที่จะใช้ในเรื่องของการที่เรียนจบไปแล้วจะต้องไปต่อยอดในเรื่องของการเปิดร้านไปรับลูกค้ามีส่วนไหนบ้างแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือในเรื่องของชั้นผิวนะคะหรือว่าเรียกว่า anatomy เพราะว่าในการสักอะค่ะเราจะต้องรู้จริงในเรื่องของชั้นผิวของลูกค้าด้วยลูกค้ามีผิวเป็นประเภทไหนผิวบางผิวผสมผิวแห้งผิวแพ้ง่ายทุกอย่างเราจะต้องทำออกมาให้ เขาเรียกว่าสอดรับกับหน้างานจริงของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ก็จะมีคลาสที่เรียนพร้อมอุปกรณ์นะคะก็คือได้อุปกรณ์ไปเปิดร้านเลย เรียน สตาร์ทอยู่ที่7วันหรือ จนกว่าจะเป็นค่ะค่ะก็ อาจารย์ขอฝากเรื่องของงานสายอาชีพไว้นะคะเพราะว่าอาจารย์ก้าวเข้ามาในสายอาชีพเนี่ย นับได้แล้วก็ประมาณ 30 กว่าปีแล้วอะค่ะ เรามีความรู้สึกเลยว่าในส่วนของเสริมความงามนะคะ อยู่เป็น top five ทุกปีไม่มีตกเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่อยากมองหาอาชีพเสริมจากอาชีพหลักที่เรามีอยู่เพื่ออาชีพเสริมที่เราได้มาทำเนี่ยค่ะ จะกลายเป็นอาชีพหลักในอนาคตด้วยนะคะ ลงทุนในครั้งนี้ ลงทุนแล้วได้ความรู้นะคะ สามารถต่อยอดได้จริงค่ะ ก็จะมีสาขาที่ซอยประเสริฐมนูกิจ 17 นะคะ ชื่อมนตราแห่งความงามค่ะ ที่นู้นเราจะเป็นศาสตร์ในเรื่องของงานสักโหงวเฮ้งแบบเต็มรูปแบบในเรื่องของเชิงลึกค่ะ วิเคราะห์จากเดือนเกิด ปีเกิด ปีจร นะคะ อันนั้นคือเต็มสายมูเลยค่ะ ต้องเชิญที่นู่นเลยค่ะ ค่ะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ
ค่ะ
นะคะ ราคาจะไม่แพงจนเกินไปนะคะ สามารถจับต้องได้ งานแก้เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ
ค่ะ
นะคะถ้าใครมีปัญหาเรื่องของงานที่สักไปแล้วมีปัญหาก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ
สุดท้าย
ปรึกษาฟรีค่ะ ก็จะมีในส่วนของแฟนเพจถ้าของงานเรียนนะคะ จะเป็นเพจที่ชื่ออาจารย์พี่หนูแหม่มเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ที่เป็นสถาบันลาดพร้าว101นะคะ ส่วนถ้าที่ของที่มนตราก็จะเป็นชื่อว่ามนตราแห่งความงามค่ะ เข้าไปในเพจได้เลยค่ะ
ค่ะถ้าใครอยากทำสวยนะคะหรือว่าใครที่อยากจะมองหาที่เรียนเชิญได้เลยนะคะที่นี่นะคะสถาบันของเรารับรองค่ะว่าเรียนจบแล้วสามารถทำงานได้จริงค่ะ
ก็เหมือนกันนะคะคือว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการที่มีอาชีพเสริม พร้อมที่จะเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตนะคะ ก็คือ สามารถมาเรียนได้นะคะที่สถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะ ลาดพร้าวซอย101นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจะใช้บริการในการสักแบบเต็มรูปแบบนะคะ ก็สามารถเชิญได้ค่ะที่มนตราแห่งความงาม ซอยประเสริฐมนุกิจ 17 ค่ะ
ค่ะที่มนตราแห่งความงามนะคะ ถ้าสายมูเตลูนะคะ อยากจะเชิญไปที่นู่นเลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราจะได้ดูโหงวเฮ้งเชิงลึกที่เจาะถึงวันเดือนปีเกิดแล้วก็ปีจรแบบครบวงจรเลยค่ะ รับรองถ้าไปที่มนตราแห่งความงามกลับไปปังแน่นอนค่ะ